ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นกุมารเทพนะครับของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับแต่ว่ามีเกจิดังๆเสกมากมายนะครับอย่างเช่น นะครับหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม นะครับ รวมพลังเสกกันเยอะนะครับสร้างตั้งแต่ปี 2550 นะครับผม มวลสารก็เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มวลสารอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผม คนที่เล่นสายกุมารทองน่าใช้มากนะครับผมน่าเอาไว้ใช้เพราะว่า จะมีลูกค้าที่เคยเช่าบูชาไปแล้วก็เกิดประสบการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมาย นะครับ มันมีพิธีพุทธาภิเษกอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวก่อนนะ9 ครั้งนะครับผมก็10 ครั้ง ไม่ใช่11 12 13 14 14 ครั้งเลยครับผม นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกอยู่14 ครั้ง นะครับ ครั้งแรกนะครับ เสกเดี่ยวโดยหลวงปู่แขก นะครับ24 กุมภาพันธ์ 2557 ครั้งที่2เสกเดี่ยวโดย วัดโพสีโดยปู่น่วม นะครับ25 กุมภาพันธ์ 2557 ทำพิธีครั้งที่3วัด สุทธจินดานะครับหลวงปู่ใหญ่ นะครับ แล้วก็เกต วันที่28 กุมภาพันธ์ พิธีพุทธาภิเษกครั้งที่4นะครับวันที่1 มีนาโดยหลวงพ่อคูณ นะครับครั้งที่5ร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหญ่กับพวกกุมารทองนะครับวัดไผ่เงิน นะครับ วันที่6 เมษายนนะครับ2557มีพระอาจารย์อ้อหลวงพ่อฟูหลวงพ่อลักษณ์ ครับเสกกันเยอะมากเลยครับ พิธีที่6อธิษฐานจิตเสกเดียวโดยหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโก17 เมษายน 2557นะครับพิธีที่7พิธีพุทธาภิเษกใหญ่เสาห้านะครับกับพระพุทธศรีมารัตนเตโช นะครับโดยหลวงพ่อคูณพิธีที่8วิหารพุทธ ไพลีพ่าย นะครับ วันที่9พิธี9นะครับ อาจารย์อ๊อดวัดสายไหมที่ 16 กรกฎาคม 2557 พิธีที่ 10 นะครับ วิหารพุทธไพลีพ่าย นะครับ 17 กรกฎาคม 2557 พิธีที่ 11 หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับเสกเดียว 2 วัน 1 คืน นะครับ 19 ถึง 21 กรกฎาคม 2557 พิธีที่ 12 นะครับ พุทธาภิเษกวัด วิหารพุทธพระพุทธไพลีนะไพลีพ่ายนะครับ วัดราชสิงขร 23 กรกฎาคม 2557 พิธีที่ 13 เสกโดย นะครับเจ้าคุณเที่ยง 14 กรกฎาคม 2557 พิธีที่ 14 นะครับ โดยหลวงพ่ออ่านนะครับวัดหลวงพ่ออ่านวัดใหญ่สว่างอารมณ์ 26 กรกฎาคม 2557 นะครับผม พิธีเสกยาวมากเลยนะครับ 14 พิธี สำหรับรุ่นนี้ ลูกค้าเคยเช่าไปก็เกิด แปลกๆนะมีเสียงเด็กเดินมีอะไรเงี้ยเยอะแยะหลายเคสนะครับผม นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ